ต้องการ coin ในเกม FIFA สิบห้า และ FIFA World ในราคาถูกนะครับ เชิญที่เว็บ FIFA Ultimate Spooney Thailand ครับ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วอย่าลืมบอกโค้ด เอ็ม เอ็น เอฟ เวลาซื้อด้วยนะครับ เพื่อใช้เป็นส่วนลดครับ ดีครับ พบกับผมนาย MonoFew อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด EU สิบ ทั้งหมด เก้า ใบกันครับ หลายคนอาจจะแปลกใจ อ้าวทำไม เก้า ใบเขาให้มาแค่ สาม ไม่ใช่เหรอครับ เติม ห้าสิบ ได้ สาม ใบต่อ หนึ่ง ไอ ดี ครับ ผมก็จะมาเปิด สาม ไอ ดี ครับ ประกอบด้วย ไอ ดี ไก่ๆ สอง ไอ ดี นะครับ แล้วก็ ไอ ดี หลักอีก หนึ่ง ไอ ดี ครับ เห็นหลายคนเปิดกันไปเยอะแล้วนะครับ MonoFew ก็เพิ่งได้มีโอกาสมาเปิดนี่แหละครับ ก็ตัวที่แพงที่สุดตอนนี้นะครับ เป็นเซอร์จิโอ รามอสนะครับ สี่สิบเจ็ด ล้านเลยนะครับ โอ้โห ลองมาก็ด็อกบาร์ครับ สี่สิบหก ล้านครับ ตัวแพงๆทั้งนั้นครับ แต่ละตัว อื้อหือ ตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องอะไรให้มากครับ ไม่ต้องปรับ ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ถูก ถูกถูกก็มีครับ แพงๆก็เยอะครับ มาครับ ทีละใบแล้วกันครับ ใบแรกครับ โอ้โห อูชิดะครับ อืม มาต่อมาครับ ฮึบ อื้อหือ แมนดาน่า ไปต่อไปครับ ปึ๊บ อื้อหือ คาดิโอปิซาโลครับ สมก็เป็น ไอ ดี ไก่ครับ เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ต่อไปกันครับ มา ไอ ดี ต่อมากันครับ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ไก่อีก ไอ ดี หนึ่งครับ ไอ ดี MonoFew เอาไว้ใช้เล่นแบบว่าทำทีมขำๆมาเล่นนะครับ มาลุ้นกันต่อครับ ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรครับ ไปกันเลยครับ ใบแรก เป็นใบที่สี่แล้วสิ โอ้โห ตาเหลือกมาเลยครับ ริคาโด คาวาโยครับ โอ้โห นี่ไง ตาเหลือกเลยครับ แสงออกมาครับ น่าจะขายครับ ขายทำทุนไป ไปซื้อนักเตะมาทำทีมให้ทีมนี้นะครับ สนุกสนุกไปครับ โอ้โห ผมก็เหลือกตามภาพนี้เลยครับ แสงออกแล้วครับ เจ๋ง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  ใบต่อไปครับ โอ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้โห มาคาดิโออะไรนะริคาโดคาวาโยโอ้ยอ่านไม่ถูกริคาโดคาวาโย สมัยอยู่ริวเมดริกนะครับ ฝาแฝดเบิ้ลมาให้เลยครับ และถ้าใครคิดว่าผมจะบวกนะครับ เออบวกดีไหมไม่ดีกว่าครับ ขายทำทุนดีกว่านะครับ มาต่อกันเลยครับ เพราะว่าดวงตัวเองก็รู้ว่ามีแค่ไหนครับ โอ้โห สุดเทพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เดเฟชเชอร์ครับ แสงออกสามใบเลยครับ ไอ ดี ไก่อันนี้นะครับ เบิ้ลสองตัวครับ รวมกันทั้งสิ้นเบ็ดเสร็จดูตรงนี้ก็ หกล้านเจ็ดล้าน เกือบแปดล้านนะครับ โอ้โห นี่ได้ทำทุนทำทีมกันสนุกสนานเลยครับ โชคชะตามาแล้วครับ ไอ ดี หลักขอหนักกว่านี้นะครับ ไปต่อกันเลยดีกว่าครับ มา ไอ ดี หลักของเราบ้างครับ หวังว่าคงจะไม่น้อยหน้ากับ ไอ ดี ไก่เมื่อกี้นะครับ EU สิบ Top 200 เลยครับ มีความหวังครับ ป๊าบ เดลิกโรส โอ้ ไม่เป็นไรยังมีอีกหลายใบครับ ฮึบ นี่เมซุตโอซิลครับ สี่ล้านแปดครับ โอ้โห ดีใจสุดๆครับ คือบางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย ทำไม MonoFew ทำไมต้องดีใจแบบเวอร์อะไรขนาดนั้น คนเปิดได้ด็อกบาร์ได้ลามอสได้โกเมสสามสิบสี่สิบล้าน เขาดีใจ คือถ้าย้อนกลับไปดูหรือใครติดตามของผมคลิปแรกๆนะครับ ไม่ใช่คลิปแรกๆเอาทุกคลิปเลยที่เปิดอะแสงไม่ออกเลยครับ ไม่เคยมี นี่ก็ดีใจกันหน่อยครับ สุดท้ายครับ <coughs> สเตฟาน เอ็มเบียหรือเปล่า โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็โอซิลสมัยอยู่ริวเมดริกครับ ก็จบด้วยประการฉะนี้ครับ ไปพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ โอ้โห เมื่อกี้ เมื่อกี้ครับ เปิดการ์ด แล้วออกเสียงนักเตะผิดไปนิดนึงครับ ดีโรสครับ เป็นแดนนี่โรสครับ ที่อยู่สเปอร์ครับ ปล่อยไก่ตัวเบอเริ่มเลยครับ คือ คือผมว่าจำได้ครับว่าชื่อแดนนี่โรสครับ แต่ติดคำว่าเดริกโรสครับ เดริกโรสมันนักบาส โอ้ย ไปเรื่อยเลย ต้องขออภัยด้วยนะครับ แก้ไขท้ายคลิปครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ เปิดไปเลยครับ ไม่ต้องรออะไรมากครับ มาถึงก็ไมคอนศูนย์แปดครับ ชานดูลีนะครับ สเมลนัตลี่ครับ เอโต้ครับ ยังไม่มีแสงอะไรครับ ใบสุดท้ายครับ กดกันอีกรอบ อยากได้ที่สุดก็เซเจโอ รามอนนะครับ ไม่งั้นก็เจอหลาดก็ได้ครับ โอ้ เชดฟาเบกัสครับ ไม่คิดว่าจะแสงออกครับ อื้อหือ ดีใจเหมือนกันครับ ถึงมันจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นนักเตะที่แสงมาครับ แล้วก็คิดว่าก็คงจะขายครับ ราคานี้นะครับ สมทบทุนไปจัด เอ็ก ไอ แหลมๆสักตัวครับ